หลังจากที่ผมรีวิวโน้ตบุ๊กมานานนะครับ วันนี้ผมมี All-in-One PC มารีวิวบ้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือ MSI Pro AP272 นะครับ เลือกซื้อยังไงดีโน้ตบุ๊กหรือว่า All-in-One นะครับ คร่าวๆทั้ง 2 อันเนี่ยมันก็คือ All-in-One เหมือนกัน แต่โน้ตบุ๊กเนี่ยจะเน้นนอกสถานที่ส่วน All-in-One Desktop ก็จะเน้นการใช้งานในสถานที่นะครับ ถ้าคุณอยู่ในสถานที่มากกว่าหรือเป็นหลักเนี่ยแน่นอนการใช้งานต่างๆ มันดีกว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะอย่างแรกเลยมันใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถต่อและแยกได้ไม่ต่างกับคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปทั่วไปนะครับ ตัวนี้จุดเด่นมีหลายอย่างนะครับ อันแรกก็คือในเรื่องของสเปคของเขานะครับ ที่ตัวตระกูล Pro เนี่ยเขาจะให้เป็นโปรเซสเซอร์มาตรฐานเลยนะคือ Intel Gen 13 เหมือนกับของฝั่งเดสก์ท็อปเป๊ะๆไม่ใช่รหัส U นะครับ ก็แปลว่าพลังการประมวลของเขาเนี่ยไม่ต่างกับคอมตั้งโต๊ะที่มีเคสขนาดใหญ่นะครับ ต่อมาก็คือการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต่างกับพวกคอมใหญ่เช่นกัน มีจอ 27 นิ้วให้มาแล้ว 1 ตัวคือตัวของเขาเองนะครับ แล้วก็มี HDMI มี DisplayPort สามารถต่อแยกออกมาเพิ่มเติมได้อีก 2 จอนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์กล้องนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้มันก็มีกล้อง Full HD ให้มา เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องต่อเว็บแคมเพิ่มเติม นอกจากนั้นในตัวมันก็มีซอฟต์แวร์ของ Tobii Tracking มาด้วย แปลว่าในเรื่อง privacy ต่างๆ เวลาคุณหันหน้าออกมันมีการตัดจอเองอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ให้มาในเครื่องไม่ต้องไปหาอะไรมาใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ใช้งานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูฮะ อย่างแรกเลยนะครับ มาดูในเรื่องดีไซน์คร่าวๆก่อนนะครับ ดีไซน์ตัวนี้ก็ตามสไตล์ all in one นะครับ ก็คือเน้นเรียบๆหรูๆธรรมดา ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบดูเวอร์วังอลังการ เพราะว่าเป็นตระกูล Pro สำหรับกลุ่ม Enterprise ใช้งานในกลุ่ม Business อะไรอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับ จะมีเลือกอยู่2สีคือสีขาวสีดำนะแล้วแต่ว่าตกแต่งออฟฟิศแนวไหนบ้านแนวไหนเข้ากันมากกว่า ตัวที่ผมได้มาเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งวัสดุโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นพลาสติกแบบ Industrial Grade นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาจับคุณก็จะดูรู้ว่ามันก็ไม่ใช่ของราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่สินค้าราคาประหยัดนะครับ เป็น All in One เกรดค่อนกลางไปบนของทาง MSI เขาด้วยงบประมาณ 20,000 กลางๆ ถึง 20,000 ปลายๆ แล้วแต่สเปคที่คุณเลือกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน โดยรวมแล้วก็เรียกได้ว่าไม่อายใครนะครับ ไปวางที่ไหนก็ไม่ได้ดูเป็นคอมราคาถูกอะไรแต่อย่างใด เพราะว่าวัสดุโดยรวมเนี้ยเป็น Industrial Grade ทั้งหมดทั้งหน้าและหลัง ถ้าคุณมาจับก็จะรู้ว่ามันไม่ได้มีการกองแกงอะไร อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่เป็น All in One เนี่ยมันก็เลยแน่นทุกส่วนด้วย มันก็ไม่ได้กลวงเหมือนจอทั่วไปอยู่แล้ว ภายในนี้มีฮาร์ดแวร์ทุกอย่าง CPU Mainboard Memory อะไรอยู่นี้หมดเลยนะครับ และอีกอย่างที่น่าสนใจคืออัปเกรดได้นะครับ Memory ของเขาเนี่ยเป็น SO-DIMM ก็คือ Memory เหมือนโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าเป็น RAM แถวไม่ on board เป็น DDR4 เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน RAM ในอนาคตนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าจะถอด8 กิกเดิมๆที่เขาให้มาออกแล้วใส่ 16 เข้าไป หรือว่าคุณจะซื้อ 8 มาอีกแถวใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้ มันมีอยู่ 2 ช่องนะครับ อัปเกรดได้สูงสุดที่ 64 GB ก็คือเลือก 32 กิก 2 แถวมาใส่เท่านั้นก็เป็นอันจบ ส่วน storage นะครับ ภายในก็มี M.2 นะครับ ซึ่งมี M.2 มาให้ 1 ช่องให้มาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่พอใจถอดเปลี่ยนได้เป็นขนาด 2280 นะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะใส่เพิ่มก็เพิ่ม 2.5 เข้าไปไม่ว่าจะเป็น hard disk หรือ SSD อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ นี่คืออีกหนึ่งข้อดีของตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณ ไม่ได้เน้นการ์ดจอ ก็คือประสิทธิภาพอะไรต่างๆ มันก็ให้เทียบเคียงกับเดสก์ท็อปได้หมดเลย ยกเว้นแค่ว่าเพิ่มการ์ดจอเข้าไปไม่ได้เท่านั้นเอง ซึ่งการซื้อมานะครับก็ซื้อมาพร้อมใช้งานเลย เพราะว่าในกล่องเนี่ยให้มาครบทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมันเองตัวอะแดปเตอร์หรือว่าคีย์บอร์ดและเมาส์เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ยกเว้นอย่างหนึ่งนะ ผมเปิดกล่องมาแล้ว เอ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้ พี่แกไม่ให้ถ่านมานะครับ ทั้งตัวเมาส์และคีย์บอร์ดเลยนี่ผมรู้สึกว่าใจร้ายไปนิดนะก็คือถ้าจะให้แบบพร้อมขนาดนี้แล้ว ให้ถ่านมาอีกสัก 4 ก้อนมันคงไม่ได้เป็นต้นทุนอะไรเพิ่มเติมมากขนาดนั้นมั้งเราไปซื้อเองก็ไม่ได้แพงหรอกครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเอ้ยแกะออกมาแล้ว มันขาดถ่านไปสี่ก้อนต้องขี่รถออกไปซื้อหรออะไรอย่างนี้มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมนี่เป็นข้อติไปแล้วกันนะครับ ส่วนอื่นไม่มีข้อติอะไรเลยนะครับจากการใช้งานทั้งตัวเมาส์แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดก็feeling การใช้งานดีทั้งหมดนะครับเป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยด้วยถึงแม้ว่าจะมีbacklit นะครับแต่ว่าโดยรวมฟอนต์อะไรต่างๆ ก็ดูชัดเจนใช้งานได้ง่ายปุ่มลูกศรอะไรต่างๆ ก็มีขนาดใหญ่ประมาณว่าไม่ได้มีข้อติอะไรเลยในส่วนนี้นะครับส่วนตัวเมาส์นะครับก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับทั้งในเรื่องของปุ่มด้านข้างที่มีให้มาด้วยเป็น back forward อะไรเงี้ยบางคนเนี่ยถ้าไม่มีไม่ได้นะอย่างผมเนี่ยถ้าใช้แบบมีแล้วแบบเนี้ยกลับไปใช้ตัวที่ไม่มีก็ไม่ได้แล้วเหมือนกัน ในขณะที่ all in one บางตัวเขายังจะไม่ได้ให้แบบนี้มา ตัวนี้ก็ให้อุปกรณ์ทุกอย่างมาแบบใช้งานได้จริงนะครับไม่ต้องไปซื้อหรือว่าอัปเกรดเพิ่มอะไรแต่อย่างใด แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า 2 อันนี้มันก็จะต้องใช้dongle เพราะฉะนั้นแล้วมันจะกินพื้นที่ USB ไป 1 ช่องฮะส่วนจอตัวนี้นะครับเป็นจอขนาด 27 นิ้วตามชื่อรุ่น Pro AP 272 ของเขานะครับก็ 27 เนี้ยมันใหญ่ประมาณไหนนะครับก็คือเป็นขนาดที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วสบายตามากที่สุดนะครับ 24อาจจะรู้สึกเล็กไปนิดนึงนะครับ 27 เนี่ยพอดีเลยแต่ว่าพอเป็น 32 เนี่ยต้องถอยไปละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าใช้งานในระยะมาตรฐานทั่วไปครับ 27 นิ้วเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดในความคิดเห็นของผมนะ แต่ว่า resolution นะครับจะเป็น Full HD 1920 คูณ 1080 อันนี้ก็ต้องไม่อวยนะครับว่าตรงๆนะครับด้วยความที่เป็นจอ 27 นิ้วแล้วเป็น Full HD เนี่ยถ้าคุณขยับขึ้นมาจาก 24 Full HD มาเป็น 27 Full HD คุณจะเห็นถึงความหยาบของภาพที่หยาบขึ้นมาในระดับหนึ่ง เวลาคุณมองใกล้ๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีเม็ดพิกเซลที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ คุณลองยกตัวอย่างมือถือครับ มือถือเนี่ย Full HD เหมือนกัน ในขณะที่รุ่นมาตรฐานเป็น Full HD แล้ว แต่ว่าขนาดเล็กแค่นี้ ตัวนี้ 27 นิ้ว ความละเอียดเท่ากับมือถือนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นนะครับ ยกเว้นว่าคุณใช้ 27 Full HD มาก่อน หรือว่าไม่เคยใช้จอตัวอื่นเลย ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าคุณมีตัวอื่นให้เปรียบเทียบแล้ว จะรู้สึกว่า 27 Full HD นั้น มันจะไม่ค่อยคมและไม่ค่อยนวลสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนอื่นพวกpanel เนี่ยจะเป็น IPS นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอนนะครับ มุมมองคุณจะมองด้านไหนมันก็โอเคหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีแบบ Blue Light Filter มาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วภาพเนี่ยก็จะมีความอมเหลืองนิดนึง ถ้าคุณเปิดไว้ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยมันสบายตานะครับ ส่วนขอบเขตสีต่างๆไม่ได้เน้นเคลมมา เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะเน้นการทำงานทั่วๆไปมากกว่างานกราฟิก หรือว่างานแต่งรูปแบบจริงจังครับ ส่วน refresh rate นะครับก็ 60 Hz มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่จอ gaming อะไรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วความลื่นไหลก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปนะครับ ไม่ลื่นกับปกตินะครับ ส่วนความสว่างนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยจากการที่ปรับสูงสุดนะ ผมคิดว่ามันสบายๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานใน indoor ปกตินะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่การใช้งาน outdoor นี้ก็คงไม่ได้เน้นอยู่แล้ว อาจจะมีแค่ว่า ถ้าสมมุติว่าแดดตกกระทบตรงๆจากมุมหน้าต่างเข้ามาเนี่ยมันอาจจะสว่างไม่พอนะครับแต่สำหรับการใช้งานของคนส่วนใหญ่ตัวนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วนด้านบนของเขานะครับ อันนี้ก็จะมีกล้องนะครับ ซึ่งกล้องของเขาเนี่ยมันก็มีหลายฟีเจอร์เลยนะครับ อย่างแรกก็คือมันเป็นกล้อง Full HD เพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพของมันเนี่ยมันก็จะโอเคในระดับหนึ่ง
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณภาพของเขานะครับ Full HD อันนี้ background ผมเป็น background สีดำนะเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะทำให้มันดูมืดๆไปนิดนึงนะครับโดยรวมแล้วจากคุณภาพของตัวหน้าผมโดยรวมเนี่ยมันก็ยังจัดว่าโอเคนะครับเวลาทำ video conference อะไรต่างๆ ก็ไม่มีหงุดหงิดอะไรแต่อย่างใดนะครับเรื่องเสียงเป็นยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้sync 100%นะเพราะว่า frame rate ตัวกล้องกับตัวที่ผมถ่ายอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าระยะเนี่ยอันนี้ 1 แขนพอดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณ 1 แขนก็จะเห็นว่ามุมมองมันก็กว้างในระดับหนึ่งนะครับนั่งอีก 2 คนยังได้แต่ถ้าถอยออกไปจริงๆเนี่ยประมาณแบบเนี่ย ประมาณ 1 แขนครึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นว่าแบบว่า 3 คนหลวมๆได้สบายๆเลยครับ
เลขฟีเจอร์ที่ผมบอกเนี่ย Tobii Aware นะครับ อันนี้มันติดเครื่องมากับ Tobii Experience นะก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ให้มาเลยนะครับ ใช้งานคู่กับกล้องของเขานะครับ และลืมบอกไปว่ากล้องตัวนี้มันก็เป็น Windows Hello ได้ด้วยสแกนหน้าเข้าได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Tobii Aware เนี่ยคืออะไรนะครับ อันแรกที่ผมชอบนะครับคืออันนี้เลยนะฮะ Security Privacy นะครับ โหมด Privacy Screen เนี่ยมันจะทำการเบลอหน้าจอนะฮะเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยมามองเวลาคุณหันหน้าไปที่อื่นนะครับ แล้วก็ Peeker Detection นะครับ มันจะเตือนว่ามีคนแอบดูอยู่นะแล้วในกรณีที่คุณหันหน้าหนีนะครับ และคุณสามารถตั้งให้ด้วยในกรณี 2 อันนี้จะให้มันล็อก Windows หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองให้ดูอันแรกนะครับ Privacy Screen นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเอาหน้าตัวเองใส่เข้าไปก่อนนะ ก็ต้องการ improve ด้วยนะครับ ถ้าคุณสแกนหน้ารอบหนึ่งแล้วอยากให้มันแม่นมากๆ คุณก็กด improve ไปเรื่อยๆ มองซ้ายมองขวาไปเรื่อยให้มันจำหน้าคุณได้แม่นมากกว่าเดิม เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันทำงานยังไง ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อย่างตอนนี้ผมกำลังอ่าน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 อยู่นะ เสร็จแล้วก็ลุกไปที่ข้างนอกนะไม่ดูละ มันก็จะทำการล็อกหน้าจอประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งให้มันแค่เบลออย่างนี้เฉยๆก็ได้ หรือว่าจะล็อก Windows ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาหน้าเดิมนะ ก็คือกลับมาอ่านต่อละ นี่เห็นไหมมันก็จะทำการ resume เข้ามาแบบ auto เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เมื่อกี้ผมลองแล้วนะว่าให้ลองให้ตากล้องมาเป็นอยู่ในตำแหน่งผมเนี่ย มันก็ไม่detect เหมือนกันประมาณว่ามันต้องเป็นคนนี้ต้องเป็นหน้านี้เท่านั้นนะครับ แค่หันหน้าออกเนี่ยมันก็ privacy screen ขึ้นละ หันกลับมามันก็ติดกลับขึ้นมาเห็นไหมฮะ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เนี่ยผมได้เล่นพิเรนไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ด้วยการถ่ายรูปนะครับ นี่เลยเป็นหน้าผมดูนะ ผมไม่ได้มองอยู่นะ มันก็ติดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเอาตรงมันก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะทำให้แบบเวลาเราลุกไปอะไรอย่างเงี้ยให้คนมาอ่านไม่ได้อะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องการป้องกันไม่ให้เขาแบบเอารูปคุณมาโชว์อย่างเงี้ยจริงๆมันก็ยังถือว่าไม่ได้เหมือนกัน ต่อมานะครับก็คือฟีเจอร์การคนแอบดูจริงๆแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ลุกไปไหนนะครับผมก็ทำงานอยู่หน้าจอนะครับเดี๋ยวจะให้ลองตากล้องโผล่มาตรงบริเวณนี้เพื่อแอบดูนิดนึงนะครับอยู่ข้างหลังผมนะ ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ย มันจะบอกว่าเฮ้ยมีคนมองอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคออกครับ โอเคกลับปกติแล้วลองโผล่ฝั่งนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็เป็นฟีเจอร์นะครับเพื่อป้องกันเวลาประมาณว่าเราอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วแบบไม่รู้ว่ามีใครดูอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยตัวกล้องมันจะ detect นะครับเวลาคุณแอบดูอะไรที่มันแบบไม่อยากให้คนอื่นเห็นน่ะคุณเปิดฟีเจอร์นี้ไว้นะครับมันจะทำการตัดหน้าจออัตโนมัติถ้ามันเห็นหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่คุณอยู่บริเวณหลังจอครับสรุปสำหรับฟีเจอร์ Tobii นะครับมันก็ทั้งมีประโยชน์และก็ไม่มีประโยชน์นะครับว่าตามตรงนะครับมีประโยชน์ในกรณีไหนนะครับอย่างแรกสมมติว่าคุณเป็นพนักงานบัญชีที่ออฟฟิศไม่อยากคนอื่นเห็นงบการเงินบริษัทอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็สแกนหน้าตัวเองทิ้งไว้นะฮะเสร็จแล้วพอลุกออกไปปุ๊บมันก็ตัดไปเลยจริงๆซึ่งคุณจะสามารถเลือกได้ว่าให้มันตัดในกรณีที่แบบเบลอเฉยๆหรือว่าให้ตัดล็อก Windows ต้องเข้ามาล็อกอินใหม่อันนี้ก็แล้วแต่ความซีเรียสของคุณนะครับซึ่งความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะผมกับตากล้อง2คนใส่แว่นเหมือนกันแต่มันก็ยังคงสามารถรู้ได้ว่าคนไหนคนไหนถ้าเป็นผมเข้ามามันเปิดให้ดูถ้าเป็นตากล้องเข้ามาไม่เปิดให้ดูนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคุณรู้จักวิธีบายพาสอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ก็คือการที่จะเอาหน้าตัวเองถ่ายรูปไว้เนี่ยก็คือถ้าคนอื่นมีรูปเราเนี่ยเอามาสแกนปุ๊บมันก็เข้าได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครรู้ทีนี้ก็อาจจะได้เรื่องความปลอดภัยไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับต่อมาก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ peek แบบป้องกันแอบดูจากข้างหลังที่ผมนั่งอยู่แล้วมีคนมายืนข้างหลังมาอ่านสิ่งที่ผมดูอยู่เนี่ยอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์เหมือนกันในกรณีที่มีข้อมูลที่ต้องอ่านในระยะยาวนะครับอย่างเช่นคนด้านหลังผมเนี่ยเขามายืนอ่านสักพักหนึ่งละ โอเคอันนี้มันตัดแน่นอนเพราะว่าผมรู้สึกจากการที่ใช้งานมันใช้เวลา delay ประมาณ 2-3 วินาทีนะครับประมาณว่าถ้าเอามายืนอ่านจริงๆเนี่ยมันจะบอกเรามาอ่านจากมุมไหนแล้วมันก็จะทำการตัดจอออกไปนะครับแต่ว่าถ้าคนคนนั้นแค่เดินผ่านมาเฉยๆไม่ได้มายืนจ้องดูอย่างนี้จริงๆเนี่ยอันนี้มันยังไม่ตัดนะครับประมาณว่าผมจะเดินแบบมองหางตาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ยังเป็นข้อมูลที่สามารถรั่วไหลได้อยู่ซึ่งเป็นข้อจำกัดของระบบนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าสำหรับคุณนะแต่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีโหมดพวกประหยัดพลังงานอะไรอย่างนี้นะครับแต่เอาจริงๆก็อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นคอมบ้านอยู่แล้วนะไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ก็ประมาณว่าถ้าคุณไม่ได้มองจอ5วิ10วิ15 20จนไปถึง1นาทีเนี่ยมันก็ทำการหรี่ความสว่างลงมาหรือว่ามันก็ทำการ detect ได้ว่าถ้าคุณอยู่ข้างหน้าเนี่ยคอมมันจะไม่มีการ sleep ลงไปอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆสำหรับเดสก์ท็อปคุณก็สามารถไปตั้งที่อื่นได้อยู่แล้วแล้วต่อให้คุณ dim screen ลงมามันก็ไม่ได้ช่วยประหยัดพลังงานอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เป็นว่ากิมมิคแล้วกันแต่ก็เอาไปใช้ได้นะ ในส่วนของสเปคนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะจริงๆแล้วมันก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับแต่รุ่นที่ผมได้มาเนี่ย20,000 กลางๆ 20,000 ปลายนะครับจะเป็น Intel Core i5 13400 นะครับก็เป็นเหมือน 13400 ของตัว Desktop ทั่วไปครับมันไม่ใช่รหัส U อะไรนะครับ TDP 65 วัตต์ที่เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็ Performance Core มี 6 Efficient มี 4 Thread ที่ 16 Thread นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่าน่าจะเหลือเฟือนะครับสำหรับในส่วน Memory นะครับก็ให้ DDR4 กับ 8 GB อย่างที่ว่าไปนะครับโดยที่ใส่มาแล้ว 1 แถวว่าง 1 แถวนะครับเป็นของ Samsung Bus 1,200 ถ้าใครอยากจะอัปเกรดก็ใส่เพิ่มอีกหนึ่งเป็น 16 ก็ได้นะครับ อันนี้ผมติดนิดนึงนะตรงที่ว่าคือเขาก็น่าจะให้ 16 มาเป็นพื้นฐานเลยเนาะด้วยความที่เป็นสมัยนี้แล้ว แล้วก็สเปค CPU ของมันผมคิดว่ามาเนี้ยน่าจะเหมาะกับ 16 มากกว่า ถ้าคุณเอาไปใช้งานอะไรที่มันหนักขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนกราฟิกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีกราฟิกการ์ดแยกมาแต่ว่าเป็น Intel UHD Graphic แล้วก็ยังคงไม่ใช่ Iris Xe นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปครับมันไม่ได้เน้นการ์ดจอมาก แต่ว่าการ encode decode อะไรต่างๆ ตัว UHD ก็ยังคงทำได้อยู่ฮะส่วน storage นะครับ อันนี้เดิมๆให้มาเป็น WD SN 560 นะครับ โดยที่นี่จะเห็นว่าขนาดเนี่ย format แล้วเหลือ 458 กิกนะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนหายไปไหนนะครับ จริงๆ แล้วขนาดเนี่ยมัน 500กว่ากิกนะครับ แต่ว่ามันยังมี recovery partition แบ่งไปประมาณเกือบๆ20 กิกด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ย มันก็มีซอฟต์แวร์ติดเครื่องมาเวลาเราแบบลง Windows ใหม่อะไรเงี้ยสามารถ recovery กลับมาได้เท่านั้นเองฮะส่วน connectivity ต่างๆ นะครับ ก็จะมี Wi-Fi 6E นะครับ เป็น AX211 ให้มาที่คลื่น 160 นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN Gigabit ของทาง Realtek ตามนี้ฮะ ส่วนด้านหลังนะครับดีไซน์ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ เป็นสีขาวเข้าธีมเลย ถ้าเป็นสีขาวก็คือเครื่องขาวอย่างนี้ ถ้าเป็นสีดำก็ได้ด้านหลังสีดำเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่หลักๆแล้วนะคุณจะเห็นโลโก้ MSI โลโก้ใหม่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ดูเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ลำโพงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไง ผมว่าไม่ได้ต่างกับโน้ตบุ๊กมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังว่าจะใช้ฟังประสบการณ์แบบฟังเพลงได้อะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็ยังคงไม่ได้นะครับ ประมาณว่าให้มีเสียงออกมาฟังพูดรู้เรื่องอะไรอย่างนั้นก็พอนะครับ ประมาณโน้ตบุ๊กเป็นยังไงนี่ก็เป็นประมาณนั้นนะฮะ จะเห็นด้านล่างนี้นะครับมีปุ่มอยู่นะครับคือปุ่ม power กับปุ่มขึ้นลงนะครับ ซึ่งค่า default ของเขาจะเป็นการปรับ screen brightness นะครับอันนี้ก็สามารถปรับแต่งเอาเพิ่มเติมทีหลังได้ ส่วนตัวขานะครับโดยรวมแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับให้มาเสียบเข้าล็อกตรงนี้ได้เลย แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่สามารถปรับหมุนซ้ายขวา หรือว่าปรับขึ้นปรับลงได้เพียงแค่ก้มกับเงยประมาณนี้เท่านั้นฮะ ส่วน I/O นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้เพราะฉะนั้นผมขอติก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาคุณใส่ขาตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเอื้อมมาเสียบอะไรมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณต่อ hub ไปด้านหน้าจะดีกว่านะครับหลักๆแล้วก็จะมี DC in นะครับ HDMI 2.0B DisplayPort 1.4 นะครับ พอร์ต Gigabit LAN แล้วก็ USB ตรงนี้เป็น 10 Gigabit นะครับ ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ซึ่งช่องมันก็จะถี่ๆกันหน่อยนะครับ เวลาคุณเสียบก็อาจจะทำให้ช่องข้างไม่สามารถใช้งานด้วยไปได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันติดกัน แล้วก็ USB Super Speed นะครับ สุดท้ายเป็นช่อง 3.5 นะครับ ไมโครโฟนกับหูฟังตรงนี้นะฮะ และนอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังมีอยู่บริเวณด้านข้างอีก 2 ช่องนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น USB ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Super Speed นะฮะเป็นข้อติก่อนเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะเป็นช่องความเร็วสูงไหม เวลาคุณเสียบ thumb drive เสียบไอ้ตัว card reader หรือว่าเสียบ storage ภายนอกเนี่ยครับ มันคงไม่มีใครอยากจะเอื้อมไปเสียบด้านหลังตรงนู้นนะครับ อันนี้ all in one หลาย ๆ ตัวนะ ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ช่องที่เข้าถึงง่ายเนี่ยไม่ทำให้เป็น USB ความเร็วสูง อย่างที่บอกไปนะครับ I/O ตัวนี้มันก็มี DisplayPort และ HDMI นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถต่อแยกเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง DisplayPort ที่ต่อได้ 1 จอ HDMI ได้อีก 1 จอนะครับ โดยที่ตรงนี้เราลองต่อแบบโหมด Matrix Display ก็คือครบ 3 จอนะครับ รวมกับตัวมันเองไปด้วยนะครับ โดยที่จอตัวซ้ายตรงนี้จะเป็นจอ resolution 2K นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดันไหวหมดนะครับ ขอให้ตรงมาตรฐานพอร์ตซึ่งเป็น HDMI 2.0B กับ DisplayPort 1.4 ก็พอฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมแล้วสำหรับราคาประมาณ 20,000 กลางๆ 20,000 ปลายกับฟีเจอร์ที่ได้สเปคมานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยกเว้นว่าคุณอาจจะต้องไปเพิ่มแรมให้เป็น 16 สักหน่อยถึงจะเหมาะสมกับอะไรต่างๆ ที่สเปคเครื่องเขาให้มานะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าคุณก็ใส่เพิ่มเป็นหนึ่งแถวก็เป็น 16 แล้วนะครับ อื่นๆนะครับการใช้งานจริงอันนี้ก็รู้สึกโอเคเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมาส์คีย์บอร์ดอะไรต่างๆให้มาครบใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่ต้องมาซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อติบ้างสำหรับคนที่เคยใช้จอ 24 มาแล้วอัพมาเป็น 27 ในจอ resolution เท่ากันเนี่ยจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีภาพแบบไม่ได้คมชัดอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าคุณไม่เคยตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรนะครับเพียงแค่ผมต้องพูดเพราะว่าผมผ่านอุปกรณ์เกี่ยวกับจอคอมมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องเก็บไปพิจารณาเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งตัว Tobii ที่ใช้คู่กับกล้องของเขาเนี่ยโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้งานได้จริงแบบกึ่งๆแล้วกันนะครับใช้งานได้จริงในบางกรณีและในบางกรณีก็อาจจะมีประโยชน์ผมก็พูดได้ละเอียดไปแล้วนะครับถ้าใครอยากจะไปลองใช้อะไรอย่างนี้ก็สามารถไปลองหน้าร้านได้นะครับเราก็จะรู้ว่ามันใช้งานจริงๆเป็นประมาณไหนนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าตัวนี้จะคุ้มกับคุณหรือเปล่าเพราะสำหรับผมนะถ้าไม่ได้เน้นการ์ดจอเลยและก็ไม่ซีเรียสต้องรู้สึกที่เป็น Full HD เนี่ยผมว่ามันก็ตอบโจทย์ของทุกอย่างนะคุณสามารถต่อจอเพิ่มได้อีก 2 จอนะครับมีฟีเจอร์ที่สามารถอัปเกรดได้เพิ่มเติมในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ตกรุ่นนะครับพลังการประมวลผลก็จัดว่าใช้ได้แล้วก็เหลือเฟือในระดับหนึ่งไม่ต่างกับพวกเดสก์ท็อปคอมตั้งโต๊ะเลยฮะ